สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง กานตะลุยการเกษตรครับช่องของคนเกษตรเพื่อคนอีสานครับ สำหรับวันนี้แลงวันพฤหัสนะครับแลงวันพฤหัส ที่ นะครับ ดวงอาทิตย์กำลังสิตกดินครับผม6 โมงกว่าๆครับ แลงวันพฤหัสนะครับที่ 6นะครับ เดือน กรกฎาคม 2566ครับ วันนี้ก็สิมาบอกเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการซื้อปุ๋ยใส่ปุ๋ยนะครับสำหรับ มันสำปะหลังนะครับ อายุ 1-3 เดือนนะครับ สูตรกานตะลุยการเกษตรนะครับ ครับผมกับเทคนิคง่ายๆครับ นะครับก็หลายๆคนก็ เห็น จาก YouTube จากเฟซนะครับได้หลายอาจารย์ได้หลายสำนักก็แลกเปลี่ยนความรู้กันไปครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับช่องกานตะลุยการเกษตรนะครับ ช่องของคนเกษตร เพื่อคนอีสานหรือว่าช่องของคู่การครับกา สิมาคุยมาแลกเปลี่ยนครับพี่น้อง มาคุยมาแลกเปลี่ยนนะครับ มันที่เห็นอยู่นี่ก็คือ มันสำปะหลังนะครับ สูตรกานตะลุยการเกษตรนะครับ อายุ 2 เดือนนะครับ 2 เดือนกับอีก 4 วัน 5 วันประมาณนี้ครับผมอายุ 2 เดือนครับพี่น้อง ความสูงก็อยู่ประมาณ เอวนะครับต้นงามก็อยู่ประมาณเอวครับพี่น้อง ครับ ต้นงามก็อยู่ประมาณเอวครับ ต้น บ่งามก็ อยู่ส่ำเข่านะครับ แต่ว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งลักษณะของ สีสันของใบครับ สีสันของใบนะครับ สีเขียว สีเขียวเข้มสดใสนะครับพี่น้องสังเกต มันของเจ้าของนะครับ ถ้าว่ามันของเราเป็นสีลักษณะนี้ก็แสดงว่า ค่อนข้างจะ อุดมสมบูรณ์นิดนึงครับ ปุ๋ยพ่อ น้ำพ่อนะครับ ตัวนี้ก็ ถ้านับแฉกให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ใบมันของเราเนี่ยหนึ่ง หนึ่งแฉกสองแฉกสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ใบมันเฮาเก้าแฉกครับ อายุแค่2 เดือนครับ เบิ่งลำต้นครับพี่น้อง ลำต้นอวบใหญ่นะครับลำต้นอวบใหญ่นะครับ แล้วก็ข้อตาทีนะครับข้อตาที ครับตัวนี้ก็ สิมาเว้าเทคนิค ง่ายๆครับ ในการใส่ปุ๋ยมันนะครับ ครับ นั่งเว้าก่อนพี่น้องสิบ่ได้ย่างบัดนี้ นะครับ ใน สูตรปุ๋ยที่เฮาใส่นะครับ พี่น้อง ถ้าเฮา เข้าใจธรรมชาติของมันสำปะหลังนะครับ ธรรมชาติของมันสำปะหลังนะครับ อาจจะมืดเล็กน้อยพี่น้องพยายามกดเรื่อยๆครับแต่เป็นสิตกดินละแสงครับบ่ค่อยมี นะครับ แสงสุดแล้วครับ ครับ ธรรมชาติของมันสำปะหลังครับพี่น้อง 1-3 เดือนเนี่ยมันต้องการสร้างยอดครับพี่น้อง ต้องการที่จะสร้างนี่ครับ สร้างยอดนะครับสร้างยอด สร้างใบนะครับสร้างใบ แล้วก็ สร้างรากครับของเขาครับ สร้างรากของเขา แสดงว่าเขาต้องการปุ๋ย สูตรใดพี่น้องว่าครับ สร้างใบสร้างยอดสร้างรากสร้างลำต้นพี่น้องว่า แสดงว่าเขาต้องการ ปุ๋ย ไนโตรเจนค่อนข้างสูงครับ ฉะนั้นพี่น้องในการเลือกซื้อปุ๋ยในท้องตลาดนะครับ การใส่เน้นตัวหนาไว้ครับ บ่แนะนำให้ใส่ 4600 ครับเพราะมันเพียวโพดนะครับ พี่น้องสังเกตลำต้นนะครับของเฮานะครับอายุมัน2 เดือนครับ ครับ เฮาก็สิใส่เน้นหนักตัวหนาให้มีตัวกลางด้วย NPK P ฟอสฟอรัส สร้างรากนะครับสร้างการเคลื่อนย้ายของปุ๋ย นะครับเสร็จแล้วก็ K นะครับสร้างต้นที่แข็งแรงแข็งแกร่งให้ มันสำปะหลังครับ สูตรที่ สังเกตจากการสอบถามนะครับหรือว่า เฮาไปส่งปุ๋ยส่งฮอร์โมนลูกค้านะครับ ลูกค้าก็จะใส่สูตรเดียวไปเลยครับ 1688 หรือ 1888 หรือว่า 15 15นะครับ15 15ผู้ใดได้ใส่15 15ก็ถือว่าหรูหราแล้วครับ หรือว่า ผู้ใดคนระเบิดหัวไปเลยครับอาจารย์รอบเดียว5ไอ้15 5 35นะครับหรือว่า0060นะครับ แต่ว่าสูตรการตะลุยการเกษตรใส่นะครับก็คือ สิบ่ได้ไถเบิกไถกบพี่น้อง ปล่อยถิ่มนะครับยกล่องแล้วปล่อยถิ่มนะครับ เสร็จแล้วก็เอายาฆ่าหญ้าฉีดนะครับพอมีแรงงานนะครับเสร็จแล้วก็ มาจอกใส่ครับพี่น้อง มาจอกใส่นะครับ ตามที่พี่น้องเห็นนะครับ เฮาสิมาจอกใส่ นะครับ จอกใส่ระหว่างต้นนะครับ ระหว่างร่องเฮาก็ฉีดยาฆ่าหญ้าครับพี่น้อง ตามที่พี่น้องเห็นนะครับ ตามนี้นะครับ เสร็จแล้วสูตรของการตะลุยใส่นะครับ สูตรของที่เราใช้ก็คือจะใช้สูตรที่หนักเน้นตัวหน้าและมีตัวกลางตัวท้ายนะครับ อย่างเช่น 30 11 5 นะครับ 30 11 5 ของสูตรการตะลุยใส่นะครับ ใส่มาอยู่ตลอดทุกปีเสร็จ ตามด้วยสีน้ำหมักครับน้ำหมัก ของเราเองนะครับน้ำหมักสูตรการตะลุยการเกษตรนะครับการมีพี่น้อง ต่อไป สนใจสอบถามเพิ่นกะ ไกลปานใดเพิ่นก็ขี่รถมาเอานะครับก็บ่ได้ว่าบ่ได้โฆษณาขายแต่ว่าเฮาใช้ปุ๋ยตัวใดนะครับ เสร็จแล้วพอมันเดือน4เดือน5นะครับ เฮาจังรอระเบิดหัวให้พี่น้องรอติดตามครับ ตอนนี้เน้นใบเน้นรากก่อนครับ ผมเน้นสร้างใบสร้างรากสร้างยอดอย่างเดียวครับตอนนี้เอาลำเอาต้นก่อน ลำหลายต้นหลายนะครับ มันเฮากะสิ งามครับ หัวกะสิใหญ่ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเทคนิคง่ายๆครับสำหรับครับก็ฝาก พี่น้อง กดตามกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ แล้วอย่าลืมฝากพี่น้องครับถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ